วันนี้ก็มาติดตามครับตามติดชีวิตของ น้องพริกแดงนะครับนี่ วันนี้จะอายุครบสามวันแล้วนะครับพริกแดง เลี้ยงง่ายครับคุณแม่ก็ให้นม ใหญ่ไว้อยู่ครับ แข็งแรงครับ เป็นเด็กดีด้วยนะครับพริกแดงเนาะ เอามาให้พี่น้องได้ชมกันครับ เบิ่งช่วงหางครับ น้องพริกแดงนะครับกับคุณแม่ไข่น้อย นี่ คุณลุงเกียรตินะครับ ดูแล ประคบประหงมครับ อย่างดีครับ เอาหญ้ามาให้กินแล้ว นี่ครับน้องพริกแดงเรานะครับ ส่วนด้านนอกก็ยังเหลืออีกสองนะครับ เขาก็เขียวงามดีครับพี่น้อง ด้านนอกอีกสองนะครับ สดใส ปล่อยออกมาแล้วเปละๆนะ ส่วนด้านนี้ครับเมื่อแรกของทีมงานสร้างนะครับ กลับมาดำเนินงานครับ งานแทงน้ำแล้วก็งานห้องน้ำนะครับ อ่ะเรียบ
เอาเอาคันดำไป
เบิ่งบรรยากาศ
คันดำเพื่อนผู้ก่อสร้างน่ะ
บรรยากาศของสระน้ำครับ ทงไห่ทงหน้า
ต้องล่างเด้ รถพ่อซ่าไปรถพ่อซ่าซื้อต่ออีไลที่น่ะ
ง่ายก่อนอิฐครับ
คันดำ
เตรียมงานห้องน้ำครับ
ก็สื่อส่วนเลย
กับแทงน้ำครับ
อ๋อค่ะครับรถ
นี่คือบรรยากาศ ทงไหทงหน้าครับ อยู่ท้ายอยู่ทงครับ กินยาครับ เข้าปีนี้กะโอ้ย ขาดน้ำพี่น้องครับ ขาดน้ำขาดน้ำนะครับ อ้าวหันกลับมาอีกทีหนึ่ง ทางด้านของพริกแดงกำลังดูดนมอีแม่ครับ อ่ะจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียว อย่าลืมครับฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ ผลงานเพลงหมดเวลาอายละบ่ครับ on air เรียบร้อย มิวสิกวิดีโอ ถ่ายทำกันเอง ตัดต่อกันเอง แสดงกันเอง อันนี้ก็จักเสียอย่างนั้นครับ เอาหัวดุนหัวนมใหญ่เลย <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ